เอาละครับตอนนี้เราจะมารีวิวหมายเลข 17 นะครับ หมายเลข 17 เป็นตัวตีพื้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเสกมันสักครู่นะครับ เสกมาละ ให้มันติด slow ก่อน โอเค มา วางก่อนขั้นแรก ใช้เงินวาง 500 เป็นการอันนี้จะเป็นท่าใหม่นะ damage เบื้องต้นอยู่ที่ 4,400 แล้วก็เป็นการกระโดดขึ้นไปเตะน่าจะกระโดดขึ้นไปแล้วก็ เป็นไหนดูอ่ะเป็นการพุ่งตัวขึ้นไปข้างบนแล้วก็เตะลงมาข้างล่างนะครับ damage อยู่ที่ 1,400 ระยะอยู่ที่ 45 Speed Attack 5.25 ขั้นต่อไปใช้เงิน 1,000 อัพเพิ่ม damage อีก 1,500 ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 1,100 อัพ เพิ่ม <coughs> damage มาอีก 1,900 ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 1,500 แล้วเปลี่ยนท่า จะใช้เพิ่ม ระยะมาอีก 25 เพิ่มได้ 2,750 ไหนดูครับมาดูกัน ลืมพูดไปว่าจะเป็นการโจมตีประเภทCircle AOE นะครับวงถือว่าพอใช้ได้อยู่ เป็นการปล่อยพลังออกไปนะครับขั้นต่อไปใช้อัพเงินอยู่ที่2ใช้เงินอัพอีก 2,000 แล้วก็เพิ่มได้มาอีก 4,000 ขั้นต่อไปใช้เงินอัพอีก 2,000 แล้วก็เพิ่มระยะอีก 25 แล้วก็เพิ่มได้อีก 4,000 นะครับ เป็นการเปลี่ยนท่าด้วย เหมือนการอัพแล้วก็วงจะใหญ่ขึ้น คืออะไรอ่ะ เป็นการปล่อยคลื่นพลังเหรอครับ แล้วเข้าไปต่อยประมาณนั้นมั้งกลางวงแล้วก็ไปต่อย แล้วขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 2,000 เพิ่มได้อีก 5,000 โอเคตายละมาเรามาดูตอน buff เออร์วินกันครับ buff และ damage ที่61,000ไทย และอันนี้คือ buff เออร์วินตันนะครับ ใส่เอาไประยะอันนี้คือเลเวล1นะระยะอยู่ที่ 95 วงใหญ่ แล้วก็ damage อยู่ที่ 61,650 แล้วก็ speed attack อยู่ 5.25 วินะครับ